ได้อยู่ ได้อยู่
โอ้หาจมน้ำใน48 ชั่วโมงเนาะ
มันล้มไหม
ก็ตรงแค่ นั่นครับหนูไม่ได้ เช็ด ตรงข้างขมนตานะ
แล้วไงลูก
หนูก็จะมา
แต่
อันนี้คืออะไรเอ่ย
เส้นเล็กลูกเส้นเล็ก
เส้นเล็กๆเออ เลิศนะ ความสามารถนี้กันนะคะซึ่งเราชอบมากตอนเด็ก
อันนี้คือทำอะไรลูก
ๆเฮ้ยแก๊กมันมาฝั่งพี่แล้ว
แกมันเลยหนูต้องลบก่อนนะหนูเลยของพี่กี้เข้ามาแล้วหนูเกินขอบเขตนะ
หนูมีกระดาษเช็ดชื่อ
ได้หนูลบเลยลูกหนูลบเลย
แต่ว่าสีมันเกินที่กูกิ๊กตรงไปแล้วอ่ะ
ก็ลบสิ พี่
มันจะลบยังไง
พี่แบ่งให้ ยังไงก็ต้องลบให้ได้นะ
มันจะลบไม่ได้
เพราะพี่อุตส่าห์แต่งให้แม่
หนูลบไม่ได้แล้ว
หนูทำได้ลูก
หนูทำไม่ได้
เอ้ย อุ้ยอะไรช็อตวะ แก๊กอย่ามาลบแก๊กลบไปตรงนี้เนี่ยอะพี่ถือว่าตรงนี้เป็นครึ่งแก๊กเลยก็ได้อะ
ถือว่าแถมให้แล้วกันหน้าผากอ่ะ ลบเยี่ยมเลยลูก เอาจัดไป
แก๊กมันก็ลบเออประมาณนั้นแหละเออเก่งมากครับ
แป๊บนึง
คิ้วเสร็จยังลูก
คิ้วเสร็จแล้ว
หนูเขียนให้แม่เป็นโชกุนเหรอ
ไม่รู้
รู้จักโชกุนไหมลูก
ทำไม
คิ้วใหญ่ๆสั้นๆน่ะแค่ครึ่งตาน่ะ
พูดถึงใครอะ
โชกุนน่ะ
ของหนูเหรอ
ใช่
หนูว่าเขียน
แต่คิ้วแม่มันสั้นแค่ครึ่งนี้เอง
โอเคหนูเขียนให้
ให้แม่เป็นโชกุนให้แม่ไปเล่นเรื่องอีคิวซังไหม
โอเค แม่พูดเองนะถ้าแม่จะไปเล่นในคิวซัง
นั่นเดี๋ยวแม่เป็นท่านโชกุนในเรื่องอีคิวซังแล้วนี่
ไหนอะ เอ้า คิ้วอยู่ไหนอะ คิ้วหายอะ
คิ้วอยู่ในนี้คิ้วอยู่ใน brush น่ะ ในกล่อง brush น่ะอ่ะฮะน่ะน่ะ
ทำไมอันนี้มันเป็นอย่างนี้
ไหนอะ
อันไหนลูกมันเป็นยังไงแม่ก็ใช้ไปเยอะลูกมันก็เลยเป็นแบบนี้ลูก เราใช้ไปเยอะ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะ มีไหมด้วย โอ้ยเขียนคิ้วได้เละมากเลยอะ เขียนคิ้วไม่เป็นนะ
อันนี้แก๊กแต่งหน้าให้แม่ไปไหนลูก
แต่งตรงนี้อะตรงเนี้ยตรง
ไปงานแฟนซีปีใหม่นี่ลูก ดูแต่งตานี่คือจะคัดเบ้าเลยนะ ให้แม่ไปงานปีใหม่เหรอแฟนซีเหรอ แต่งให้แม่เป็นอะไรลูกนางตานีหรือแม่นาคพระโขนงเหรอนี่ ช้ำเลือดช้ำหนองนะลูก เอออ่ะ
อุ๊ยคิ้วค่อนข้างเขียนยากเลย
จริงอ่ะ
อืมไหน
ถูแรงหลาย
ไหนอ่ะโอ้ยไม่ได้เราต้องลบสักนิดนึงอ่ะ
ถูมันเข้าไป สวยนะเนี่ยแต่งหน้าแบบ two-tone
แต่งหน้าทุกโทนที่ไม่เหมือนกัน
สวยแต่งออกมาแล้วสวยเหมือน two-tone
มันได้ไหมคิ้วอ่ะหนูวาดคิ้วไม่สวยเลย
ครึ่งหนึ่งเป็นผีครึ่งหนึ่งเป็นปีศาจ
ไหนอ่ะไหนผี
นี่เป็นผีนี่เป็นปีศาจ ปีศาจโชกุน
หนูเขียนคิ้วไม่เป็นจริงๆอ่ะหนูอยากลบคิ้วอ่ะ
เอาดิเอาลบใหม่เลยลบใหม่เลย
ลบคิ้วยังไงอ่ะ เอาอัน